ความไปถึงแค่ไหน
ความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัด ถ้าเราเจาะที่เป็นเป็นคู่กัน
ค่ะ
มองกันอย่างเงี้ย
อ่ะสัมพันธ์แล้วล่ะอ่ะสัมพันธ์แน่ๆอ่ะคู่หนึ่ง
สัมพันธ์เอ่อ คบกันคุยกัน
ค่ะ
อาจจะเป็นความสัมพันธ์ในแบบที่คบกันแต่ก็เป็นเพื่อนกันได้ โดยที่ว่าให้อิสระกันนะครับ ก็คือเราต้องดูคู่เราด้วยที่เราคุยกันเนี่ยว่าเออเขาโอเคไหมกับความคิดของเราแบบนี้
ค่ะ
หรือเขาคิดยังไงกับสิ่งที่เขาที่เขาต้องการกับเรื่องความสัมพันธ์ของคนสองคน
อ่าฮะ
อย่างเช่นถ้า ถ้าผมจะคบกับใครสักคนแล้ว ผมรู้สึกว่าผมยังไม่อยาก มีแฟนมาคอยแบบอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย
อืม
คำพวกนี้มันจะทำให้เรารู้สึกอึดอัด
อ่าอ่าถ้าจะต้องเป็นแฟนแล้วจะต้องมานั่งถามกันอย่างนี้
มันมันไม่เหมือนกับเราอยู่คนเดียว อืม เอออึดอัด
ไม่เป็นดีกว่า
ใช่ก็ก็คบกันไปแบบไม่ต้องผูกมัดก็คือเป็นเพื่อนกัน
อันนี้ก็คือ ก็คือถือว่ามีความเป็นความสัมพันธ์แบบไม่ผูกไม่ได้ต้องระบุว่า
อืม ไม่ต้องระบุใช่
คนนี้แหละคือแฟนเรานี้อ่า
เออ ใช่ใช่ แบบนั้นครับ
อ่าอันนี้คือของน้องเชนะของพี่พรนะคะ
ของพี่พรก็ต้องมีเป้าหมายก่อนนะชัดเจนนะก่อนที่เราจะเลือกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เลือกว่าโอเคเราปิ๊งปังอะไรหนุ่มหนุ่มคนนี้แต่เราก็แบบว่าต้องชัดเจนนะว่าเออเราตัดสินใจที่อยากจะปิ๊งกับเขาเนี่ยแค่ไหนอย่างเงี้ยอ่ะต่างคนต่างที่จะแบบว่าให้อิสระเสรีซึ่งกันและกัน
ถ้าอย่างนั้นจะยกระดับขึ้นมาอีกนิดละกันในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดก็คือให้คิดซะว่าคำว่าผูกมัดเนี่ยคือการแต่งงาน
อืม
อ่าคบกันมาตามระบบจีบกันไปกินข้าวดูหนัง พ่อแม่แล้วก็แต่งงานแล้วก็มีลูกแล้วก็อะไรก็ว่ากันไปแต่ว่า
อืม
เราคบมาอย่างนั้นทุกอย่างเลยแต่เราไม่แต่งงาน
อืม
มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่มองว่าเอ้ยคนที่เป็นแบบนี้ถ้าเป็นผู้ชายก็จะมองว่าเป็นผู้ชายที่ไม่รับผิดชอบ
อืม
ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมองว่าเป็นผู้หญิงไม่ดีมีความรู้สึกยังไงกับการโดนตัดสินแบบนี้เพราะว่า ก็น่าจะเป็นคนรักอิสระพอสมควรที่จะมีแนวโน้มที่จะคบคนในแบบในแบบไม่ผูกมัดแบบนี้มีไหมคะต้องถามนี้ก่อน
อืม มีมีมี เป็นแบบนั้นใช่ใช่
มีแนวคิดอย่างนี้อยู่ ค่ะแล้วรู้สึกยังไงกับการโดนตัดสิน
อืม คือคือเราก็เข้าใจเขานะว่า คือที่เขาตัดสินเราเนี่ยเพราะเขาเชื่อว่า สังคมเนี่ยที่ครอบครัวที่สมบูรณ์เนี่ยคือครอบครัวที่เป็นชายกับหญิงเท่านั้น
อือฮึ
และต้องแต่งงาน มีลูก
อืม
มีบ้านมีรถถึงจะสมบูรณ์ พอมันไม่เป็นไปตามแบบแผนเนี้ยมันก็เลยถูกอาจจะถูกมุมมองว่าเออเฮ้ยทำไมไม่เป็นแบบนั้นทำไมไม่เป็นแบบนี้เหมือนที่เขาเป็นกันอะไรเงี้ยถ้าโดยตัวผมถ้าแฟนเข้าใจผมไม่ซีเรียสเลย
อื ม
ถ้าแฟนเข้าใจว่าเออถ้าคู่เข้าใจเนี่ยผมไม่ซีเรียส
อืมถ้าคู่ของเราเข้าใจ
ไม่เดือดร้อนเลยว่าจะต้องแต่งงานจะต้องมีลูกไหมไม่เดือดร้อนเลย
ค่ะถ้าหากว่าน้องมีความบรรลุนิติภาวะแล้วค่ะในการที่ว่าจะอยู่ก่อนแต่งนะคะก็ไม่ถ้าหากว่ายังไม่บรรลุนิติภาวะก็คงไม่สมควรนะคะแต่ถ้าหากเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะมีงานทำแล้วเนี้ยค่ะถ้าหากการอยู่ก่อนแต่งนะคะเป็นการใช้ชีวิตนะคะเพื่อให้มีความมั่นใจหลังแต่งงานก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
การอยู่ก่อนแต่งงานนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีแล้วก็หรือดีก็ได้นะครับแล้วแต่คนสองคนจะเข้าใจกันนะครับ คือการอยู่ก่อนแต่งงานนะครับ มันเป็นเรื่องของเราสองคนใช่ไหมครับ เรื่องราวของคนสองคน บางทีเขาอาจไม่อยากแต่งงานกันก็ได้ เขาเลยอยู่ก่อนแต่งงานนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
สำหรับผู้หญิงนี่ก็จะถูกมองว่าเป็นผู้หญิง โหยไปอยู่กับผู้ชายก่อนได้ไงอ่ะดูไม่ดีดูแย่ดูอะไรอย่างเงี้ยพี่พรรู้สึกไงคะ
อืมอืม
ก็มันเราโดนแบบเหมือนกับปลูกฝังคำพูดอย่างนั้นนะมีแต่เสียกับเสียอะไรนี้ผู้หญิงแต่ยังไม่ไม่ไม่ในความเป็นจริงแล้วคือมันก็ได้อะมันก็ได้เหมือนกันเรามีความสุขมีอะไรอย่างเงี้ยก็มีด้วยกันอย่างเงี้ยแต่ก็แบบว่าเราอะถูกอยู่ในกรอบอยู่อย่างเงี้ยทำไมไม่คิดว่าคนที่เขาแบบไม่อยากจะมีความสัมพันธ์ที่บอกว่าอยู่ในกรอบอย่างเงี้ยอย่างเช่นว่าฉันเนี่ยอยากจะแบบดูแลจัดการชีวิตของฉันเองอย่างเงี้ยฉันไม่ชอบผู้ชายมาเดินเพ่นพ่านในบ้านฉันอย่างเงี้ยเอออยากจะแบบว่าบางทีนัดไปกินข้าวหรือไปอะไรหละละกันอะไรอย่างเงี้ยเออตรงนั้นแล้วก็จบกลับมาฉันก็มีชีวิตแบบโสดของฉันอยู่แบบนี้มันก็มันก็มีอย่างนั้นไงเราก็ไม่ได้คิดว่าเออเนี่ยมันมันเสียเราก็ได้เหมือนกันเรามีความสุขแล้วก็แบบเออคุยกันรู้เรื่องแล้วก็อะไรนะ
อืม อืม
control
คือมันมีความ
คำตัดสินของเราได้
เป็นคู่ชีวิตที่ไม่ต้องร่วมชีวิตแต่คราวนี้เนี่ยเราไม่ได้อยู่แค่สองคนบนโลก
อืม
คนอื่นๆไม่เป็นไรเราไม่ฟังแต่บางทีมันมีเรื่องของพ่อแม่
อืม อืม
ญาติพี่น้อง สมมุติว่าพ่อแม่ผู้หญิงเขาแบบไม่ได้
อืม
อย่ามาทำอย่างนี้ต้องแต่ง
อืม
เกิดเผชิญกับความคาดหวังแบบนี้เราจะรับมือกับมันยังไง
ผมคิดว่าก็คงต้องเจอกัน
อืม อืม
ทุกคนก็ต้องเจอกันทั้งผมทั้งแฟนทั้ง
พ่อแม่หรือใครก็ตาม
พ่อแม่อืมแล้วก็คงอาจจะต้องคุยกันเรื่องนี้
อืม
ว่าแต่ละคนคิดเห็นกันยังไงแล้วเราจะหาทางออกยังไงในเมื่อเราเห็นไม่ตรงกันอย่างเงี้ยครับ
อืม
คิดว่าน่าจะต้องคุยกันตรงๆ
คิดจะอ่าหยวนหยวนแต่งไปตัดปัญหาให้มันจบจบมีอย่างนี้ไหม
คิดว่าอย่าง คิดว่าขอฟังเหตุผลของอีกฝ่ายก่อนแล้วก็ ฟังกันก่อนว่าแต่ละคนคิดยังไงแล้วมันมีทางออกอื่นไหมไม่ใช่ทางเลือกเดียวจะต้องแต่งงานอย่างเงี้ยเออคิดอย่างนั้น
อืม อืม แล้วอย่างพี่พรล่ะคะ
พี่ว่ามันก็ต้องแบบเขาเรียกไงนะเปิดเปิดตัวจุดยืนของของตัวเองอ่ะให้เขาแบบรู้ตัวตนของเราเหมือนสื่อสารให้คนในครอบครัวเรารู้ด้วยไงไม่ทำให้คนในครอบครัวคนรอบข้างเขาคาดหวังว่าเดี๋ยวคู่นี้จะลงเอยด้วยการแต่งงานสังคมก็ต้องแบบเข้าใจมันมีคนอย่างนี้ที่อยู่ร่วมในเขาเรียกอะไรในหมู่บ้านในบริเวณนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ยังเป็นเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยที่ดีต่อกันถึงจะแบบ
อืม
รับหลังเมื่อกี้น้องเชว่าที่บอกว่าเขาอาจจะไปทุกที่เมื่อไหร่จะแต่งงานกันเมื่อไหร่จะทำหรืออะไรอย่างนี้นะ
เออใช่
อ่าฮะ
ก็คือว่าเราอันนั้นก็คือว่าเราไปห้ามเขาไม่ได้แน่นอนในความคิดอย่างนี้ของเขาใช่ไหมแต่เราก็ก็ต้องแบบหนักแน่นอะไม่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 ได้ไม่สั่นคลอนแน่
อืม
คราวนี้สมมุติว่าวันหนึ่งคบๆกันไปแฟนเราคู่รักเราบอกเฮ้ยอย่าอยู่นี้เลยแต่งงานกันเถอะ เราจะต้องทำยังไงดีอะ
อันนี้คิดว่าเราก็ต้องดูผมก็ถ้าถ้าถ้าคู่เราพูดออกมาอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ก็ต้องดูดูตัวเองแล้วว่า เรารู้สึกเหมือนเขาไหม ถ้ารู้สึกไม่เหมือนเขาไม่อยากแต่ง
อืม อืม
เราก็ต้องคุยกับเขาว่าเพราะอะไร คือคิดว่าท่านต้องต้องมีเหตุผลนะอาจจะต้องมีเหตุผลให้เขานิดนึงแต่ถ้าเราคาดหวังต่างได้แต่เราต้องคุยกันเออเราต้องสื่อสารกันเพื่อจัดการหาทางออกให้มันดีที่สุดสำหรับคนสองคน อาจจะยากนิดนึงแต่คิดว่าต้องคุยแต่อาจจะยากหน่อยถ้า
อืม
คาดหวังต่างกัน แล้วถ้าอีกคนนึงยืนยันว่าต้องการแบบเนี้ยอีกคนนึงอาจจะไม่ต้องการแบบเนี้ยแล้วมันจะหาทางออกยังไงอาจจะต้องต้องคุยกันเยอะ
อืม ค่ะอย่างพี่พอละคะ
ก็คล้ายๆคล้ายๆโอเคก็ต้องสำรวจตัวเองอ่ะแล้วพอเราเป็นคู่คบมาอย่างหนึ่งแต่ตอนแรกจุดยืนเราบัดหนักแน่นแต่เวลาที่มันอยู่อยู่ร่วมกันไปแล้วรู้สึกว่ามัน
เกิดวันวันหนึ่งเขาอินวันหนึ่งเขาอิน
เออ
อืม
ขึ้นมาอ่า
อินแล้วก็หลอมหลอมเราก็ต้องแบบสำรวจตัวเองด้วยว่าเออมันมีคำขอแต่งงานขึ้นมาแล้วเราก็ต้องแบบสำรวจความคิดจุดยืนเดิมของเราเนี่ยเราก็ต้องประเมินว่าเราแบบจะอยู่อยู่เขาเรียกอะไรนะ
อืม
ขาดเขาไม่ได้ถ้าไม่มีเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบว่าถ้าไม่มีเขาชีวิตเรา
อืม
happy มันก็ต้องแบบว่ามาประเมินว่าเราจะแบบว่าตัดยังไงอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบเอาให้ชัดถึงตอนนั้นอ่ะ
ว่าเราจะเลือกตัวเองหรือว่าเราจะเลือก
ใช่ คือเรียกเขาเข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตของเราอย่างเงี้ยค่ะโอเคจุดยืนเราชัดใช่ไหมคะที่พี่พูดเมื่อกี้นี่แน่นอนเลยว่าเอออย่างเงี้ยอยู่มันไปอย่างนี้แหละ
อืม
เธอมาฉันก็ต้อนรับแบบสู้เธอดีอย่างเงี้ยเออเธอไปคนนั้นมาฉันก็ต้อนรับแบบขับสู้หรืออะไรอย่างเงี้ยดีอย่างเงี้ยเหมือนกันแต่พอมาแบบณจุดหนึ่งอย่างเงี้ยเมื่อรู้สึกว่าเออเราจะต้องแบบ
อืม
ใช่ไหมขอแต่งถึงขั้นแบบว่าเออขอแต่งงานนะอย่างเงี้ยเออเราก็ต้องมาสำรวจว่าอ้าว
อืม คงจะต้องมานั่งถามกันว่าอะไรยังไงทำไม
เออแบบนั้นมันก็ต้องมานั่งถามมานั่งถามในที่นี้เราก็ต้องให้เวลากับกับตัวเองด้วยนะว่าเราใช่เราพร้อมแล้วใช่ไหมว่าเราจะแบบว่ามีชีวิตคู่ร่วมกับเขา
อืม
อย่างเงี้ยชีวิตคู่ร่วมกับเขานั้นที่จะอยากจะแบบว่าเอ้ยเนี่ยสำรวจแล้วถ้าฉันคิดแล้วประเมินลบบวกลบคูณหารหรืออะไรว่าฉันอยู่ของฉันแบบรู้สึกว่ามันดีกว่า มันรู้สึกแบบอิสระอะไรอย่างนี้มากกว่าที่จะต้องแบบมาอยู่อย่างนี้แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ไม่เหมือนเดิมเนี้ยมันก็ต้องแบบ อย่างนั้นเลยมันก็คงต้องตัดเพราะไม่งั้นมันจะเกิดอาการอะไรนะ
ก็ก็จะไปมีปัญหากันทีหลังอยู่
อ่ามันมีปัญหากันทีหลังงี่เง่าแล้วงี่เง่าแล้วตอน
อืมอึดอัด
อ่า
นี้ไงเงาอะไรอย่างนี้
อึดอัด
ดังนั้นในในความเห็นของพี่พรคือการอยู่ก่อนแต่งไม่ใช่เรื่องผิดปกติพิสดารอะไร
ไม่ผิด มีเยอะแยะไปมันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วเราเห็นได้ดาดเด่นเลยนะสังคมอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็แบบมีหอพักอะไรที่เราเห็นแบบเยอะแยะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนักศึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นได้อยู่เงี้ยค่ะมันไม่ใช่แบบว่าเป็นเป็นเรื่องผิดแปลกอะไรจริงๆแล้วก็คือว่าสังคมมันต้องยอมยอมรับจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะว่าเอ้ยเนี่ยมันมีจริงมันเกิดขึ้นจริงนะมันไม่ใช่แบบว่าแบบเราแบบปิดตาข้างเดียวแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็บอกว่าเออเนี่ยลูกแบบยังอยู่บ้านนะไปหาไปมั่งหายไปมั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็เหมือนกับรู้แต่รู้สึกว่าถ้าลูกพูดตรงๆอะไรไปเลยไปนอนบ้านแฟนมาหรืออะไรอย่างเงี้ยยังรู้สึกแบบเดี๋ยวช็อกรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอยู่แต่ก็คือเหมือนกับว่าเออพอลูกไปอย่างนั้นก็เหมือนกับว่าเออละเหมือนเข้าใจแต่ไม่อยากจะได้รับคำยืนยันคือเหมือนกับว่า
อืม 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 มันเกิดขึ้นจริง อ่าอ่าอ่า คืออยากให้บอกต่อหน้าน่ะ
เอออย่าอย่าบอกก็คือแบบฉันเดาเองฉันคิดสมมุติฐานเองแล้วก็แบบไม่อยากจะแบบ
ทำเป็น
อ่าอ่าเนียนก็คือเหมือนกับรู้อ๋อเนี่ยแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบรับไม่ได้ไงกลัวที่ลูกจะบอกว่าเนี่ยแม่หนูแม่หนูไปนอนกับแฟนหนูมาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าเออแบบอย่างนั้นมันก็ยังมีอยู่ในในในครอบครัวที่เรายังอยู่กับครอบครัวใหญ่
เนียนๆไป อืม อืม ต้องถามก่อนว่าอย่างคือเจทำตรงนี้โดยตรงด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่อง
กรณีแบบนี้เกิดขึ้นเยอะไหมคืออยู่กันแต่งอ่ะแน่นอนพูดถึงเพราะอย่างที่พรเพราะพูดก็ถูกว่ามันมีหอพักมันมีแล้วก็คือนักศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยก็ถือว่ามีวุฒิภาวะพอสมควรแล้วมีไหมที่แบบ อยู่กัน ไอ้ที่เลิกกับมีอยู่แล้วล่ะแต่เขาอยู่กันยืดยาวไปมีไหมคะ
มีแล้ว มันก็มีนะเพราะว่าอย่างชีวิตผมโตมาเนี่ยมันก็มีเพื่อนหรือรุ่นพี่ที่เขาอยู่ด้วยกันมาเขาคบใช้ชีวิตด้วยกันมาเนี่ย
ค่ะ
จนแต่งงานจนอยู่ด้วยกันหรือบางคู่ก็อาจจะไม่แต่ง
อืม
เออก็อยู่ด้วยกันทุกวันนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันก็มี
อืม
อืมแต่ มันไม่ใช่ประเด็นว่าปัจจัยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าแต่งงานหรือไม่แต่งงานแล้วเลิกผมว่ามันอยู่ที่ความเข้าใจของคนสองคนความคาดหวังของคนสองคนมากกว่า
อืม
อืมแล้วบางทีนึกถึงคำว่าอยู่ก่อนแต่งเนี่ยฟังแล้วมันแบบแง่ลบ
ฟังมันดูแย่เนอะอ่า
เออคนมันให้ความหมายกับคำนี้ว่าแง่ลบอะไรเงี้ยซึ่งทุกคนมันต้องใช้ชีวิตด้วยกันก่อนจะแต่งงานอยู่แล้ว
อ่าใช่
นึกออกไหมมันต้องเรียนรู้กันอยู่แล้วครับมันต้องเรียนรู้กันผมว่ามันน่าจะเป็นคำว่าใช้ชีวิตก่อนแต่งใช้ชีวิตเออใช้ชีวิตด้วยกันอะไรเงี้ยเออก่อนที่จะแต่งหรือ
ความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัด หรือยังไง
ฟังแล้วมันแบบ
ดูแย่นะ
<laughs> ดูแย่
เขาเรียกว่าเรียนรู้
ดูดูไม่รับผิดชอบ
เออเออเรียน
เรียนรู้
อะไรอย่าง
รู้
กัน
เงี้ย
ใช่
เรียนรู้กันก่อนที่จะแบบว่ามาใช้ชีวิตด้วยกัน
ใช่มันน่าจะเป็นอย่างนั้นมันดี
อืม
อืม
กว่าผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ตลอดเพราะว่าวัยรุ่นเองก็ ก็ทั้งนั้นก็ต้องเรียนรู้กันก่อน
อืม
ที่จะโต หรือถ้าเลือกแต่งงานก็ต้องเรียนรู้กันมา ไม่ต่ำกว่าสองปีสามปีก็ต้องเรียนรู้กันอยู่แล้ว
คือมันมีคำพูดที่เขาบอกว่าผู้ชายข้าวเปลือกผู้หญิงข้าวสารคือผู้ชายเป็นเหมือนข้าวเปลือกที่ เรียกว่าไปหล่นอยู่ตรงไหนก็งอกขึ้นมาใหม่ได้ก็คือว่ามีมีผู้หญิงได้เรื่อยๆว่างั้นไม่จำกัดนะแต่งงานใหม่ได้มีแฟนใหม่ได้ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ผู้หญิงข้าวสารก็คือตกปุ๊บจบไม่งอกไม่ขยายพันธุ์ต่อไม่ได้แล้วว่างั้นก็คือว่าแต่งงานทีเดียว จบแล้วจบเลยตัดสินใจได้ครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกยังไงคำกล่าวนี้บ้าง
มันใช้ <laughs> หัวเราะเลยคงจะใช้ไม่ได้ในสมัยนี้แล้วมั้งมันก็ต้องแบบชีวิตมันก็ต้องแบบดำเนินต่อไปอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เอ๊ะยังคิดอยู่เลยนะว่าสมัยนี้นะถ้าอะไรนะยังย้อนกลับไปนะเรื่องเรื่องเพศถ้าแบบในในยุคหินที่เราอาจจะเคยได้ยินว่าถ้าผู้หญิงแบบชอบผู้ชายคนนี้นะก็บอก
ทุบ
อะไรนะทุบหัว
เอาไม้ตี
ทุบหัว
แล้วก็ลากเข้าอะไรไปอย่างนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยเลยมันก็มันคือจะจะเปรียบเทียบ ได้แล้วคำนี้ในยุคนี้คือว่าถ้าคุณเมื่อเราแยกเราถึงเราจะแต่งงานกันเมื่อเราแยกกันไปแล้วมันก็จะต้องไปเติบโตในวิถีทางของตัวเองไงคือเพราะฉะนั้นก็คือว่าผู้หญิงจะมันจะอะไรนะจะเป็นข้าวสารไม่ได้แล้วอาจจะเป็นข้าวเปลือกอะไรอย่างเงี้ยต่างคนต่างเป็นข้าวเปลือกซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ อืม แบบ ตัดต่อพันธุกรรม
เออ
ของเราสามารถที่แบบว่า
ใช่อ่าฮะ
แยกแยกไปได้เสมอกัน
อืม
ไม่มีว่าแบบฉันจะต้องมานั่ง งอกไปไหนไม่ได้แล้วฉันตัดสินใจแล้วต้องจบแค่นั้นอะไรอย่างนี้ใช่ละคะ
อืมอืม อืม คือ มันเหมือนกับ
เราเป็นผู้ชายด้วยไง
เราเป็นผู้ชายด้วยนะแล้วฟังคำเนี้ยแล้วแบบ เออเหมือนแบบผู้ชายทำอะไรก็ได้อะ
อ่าใช่
เออแต่ผู้หญิงทำไม่ได้
หมดสิทธิ์
หมดสิทธิ์ซึ่งมองแล้วแบบเออมันสังคมสมัยนี้ไม่ใช่แล้วเพราะผู้หญิงกับผู้ชายตอนนี้เท่ากันทุกอย่างก็
อืม
มันอาจจะยังมีบางอย่างที่ยังไม่เท่าแต่แบบผมคิดว่าผู้หญิงก็สามารถดำเนินชีวิตได้ด้วยตัวเองแบบหาเลี้ยงตัวเองได้ดูแลตัวเองได้เหมือนเหมือนแล้วก็มีความสามารถเหมือนเหมือนผู้ชาย
ค่ะ อืม
คิดว่าคำนี้มันมันกดผู้หญิงเกินไปเลยฮะ
อืม
คิดว่าแบบมันมันมันใช้ไม่ได้แล้วแหละเออ
คือ ในยุคหนึ่งผู้ชายอาจจะเป็นคนกำหนดรูปแบบความสัมพันธ์
อืมใช่ใช่ ใช่
แต่ในยุคนี้
ใช่
เขาก็มีสิทธิ์เหมือนกัน
แทบจะบอกว่าในทั้งหมดที่ผ่านมาผู้ชายเป็นคนกำหนดทุกอย่าง
อ่าอ่าใช่อ่ะ
อ่ามันเลยกดผู้หญิงไว้อืมคิดว่า
อืม
สมัยนี้มันคงไม่ไม่ต้องแล้วคิดว่าน่าจะแบบเท่ากันหมด
อืม
ก็น่าจะแบบใช้ไม่ได้แล้วความนี้
สามารถบอกได้คือวันหนึ่งมีคนมาถามเราว่าถามเราว่าทำไมไม่แต่งก็ ไม่ผิดไม่แปลกถือว่าไม่แปลกแล้ว
อืม ไม่แปลกแล้วผมว่า
คุณผู้ชมคะเรื่องของความสัมพันธ์นั้นนะคะสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้เราอาจจะเพิ่มความสัมพันธ์หรือว่าลดระดับความสัมพันธ์นั้นก็ย่อมได้เช่นกันแต่ในเมื่อคนเราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกนะคะเรายังต้องมีความคาดหวังจากสังคมนะคะจากคนรอบข้างดังนั้นวิธีที่จะอยู่ให้ได้อย่างมีความสุขนะคะนั่นก็คือต้องปรับระดับความต้องการของตัวเราแล้วก็ความคาดหวังของสังคมให้ได้อย่างสมดุลกันเราก็จะมีชีวิตที่อยู่ได้อย่างราบรื่นมีความสุขแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเรื่องราวของความรักและความสัมพันธ์ทางเพศเป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้ถ้าเปิดใจคุยกันนะคะวันนี้เวลาของรายการดอกรักบานแฉ่งหมดลงแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าทางสถานีโทรทัศน์ ThaiPBS วันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ว่าค่ะ